การเริ่มต้นในเลขสองมันอาจจะไม่ดี วันนี้มันเริ่มพัฒนาและเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ระหว่างขายอะไรเลยผมแค่ให้ฝากรีวิวให้หน่อย แค่แค่ขอว่าเออฝากรีวิวให้หน่อยคลิปคลิปนึงอะไรเงี้ยก็ไปเขาก็ไปถ่ายดู
ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลากหลายกีฬาฮิตระดับโลกจากทรูวิชั่นส์ ไม่ว่าช่วงเวลาจะเปลี่ยนแต่ความอร่อยไม่เคยเปลี่ยน
แต่นี้ว่าพี่เมย์เนี่ย
ใช่เนี่ยขา
พอมันลงไป
แข้งอะมันชิดเนี่ยแล้วมันทำให้
ตัวแขวน
จะโอเค
ขา
แล้วมันก็เป็นมาแดง
ค่ะตัวยังไม่มา ค่ะเขายังไม่มา
ขอบคุณมากที่เกียรติเดิน แปดครับแปด
แปดนี่ครับนี่ครับอาจารย์ครับ
นี่
ครับนี่ครับ
ดีครับ
สื่อสาร
ไม่ดูเหี้ยแม่ง
สื่อสาร
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างมากนะครับ ก็อยากจะรณรงค์ให้กับแฟนบอลทุกท่านนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัย
ยี่สิบห้าคะแนนครับ จากการลงเล่นสิบเก้านัดของไทยลีกและนอกจากเสื้อแข่งแข่งเทศแล้ว เรายังมีอ c เซสซอรี่ของสโมสรที่อยากให้กับทีมพร้อมกับ
Go, let's go, let's go, good. Go, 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 go. Jump. Good. Come on, look, come on, look, come on. Go, David. Good break.
เชื่อในตัวเองนะ เชื่อมั่นในตัวเอง พี่มาวันนี้เพราะพี่รู้ว่าพวกเราจะเอาสามแต้มไปฝากคนโคราช อย่าไปกลัวมัน มันคนเหมือนกัน มันคนเหมือนกัน อย่าไปกลัวมัน ทำได้ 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 ชนะ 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 ไปไป ชนะ หนึ่งสองสาม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักฟุตบอลทั้งสองทีมลงสู่สนามสวัสดีครับ Nakhonratchasima Mazda เอฟซี และแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ด
เฮ้ยอย่างที่พี่บอกนะ เรามาวันนี้เราไม่ได้มาเพื่อไม่ต้องการคะแนน เราต้องการคะแนน และพี่ก็เชื่อว่าพวกเราทำได้ เราช่วยกันสร้างแรงศรัทธา มั่นใจในตัวเองมันกับเราก็เหมือนกัน เนาะ ให้ได้จังหวะ จัดการไม่ให้ได้เก็บสามแต้มกลับบ้านเรา
ไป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  หนึ่งสองสาม
สู้
ไป come on come on.
ทรูแบงคอกยูไนเต็ด สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลข สิบหก ฮูเซน อัสกาซาเด นครราชสีมา มาสด้า เอฟซีได้ประตูตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขสิบเดวิสัน เฟอร์นันเดส โอลิเวีย
สำหรับการแข่งขันในครึ่ง สนามแรกครับ ทรูแบงคอกยูไนเต็ด ทรูแบงคอกยูไนเต็ดลอยประตูขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง หมดเวลาการแข่งขันนะครับ สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะนครราชสีมาMazda เอฟซีไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ ผู้ชมทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้สปิริตกับนักฟุตบอลทั้งสองทีมด้านในสนามดังๆด้วย ต้อนรับการเยือนของน้องใหม่ที่กำลังหนีตกชั้นอย่างระยอง เอฟซีครับ และหลังจากนั้นพวกเราจะออกเดินทางไกลไปอีกทวีปนะครับประเทศออสเตรเลียในวันถัดไปเพื่อเตรียมตัวแข่งขันฟุตบอล เค เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทูรอบ สิบหก ทีมนะครับในวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับทีมแกร่งอย่าง ซิตี้ เอฟ ซี นะครับ
ครับต้องก่อนอื่นพี่ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณจากใจพี่จริงๆขอบคุณเพราะอะไรรู้ไหมวันนี้บอลเราแพ้เนี่ย พี่ไม่ว่าเลยแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ดีใจที่สุดก็คือพวกเราได้สู้ สู้กันอย่างอย่างเต็มที่ พี่ไปยืนคุยกับโค้ชแบนเพราะสนิทกันมานานแล้วตั้งแต่ก่อนพี่ทำบอล เขาบอกว่าวันนี้ เขาไม่คิดเลยว่าโคราช เด็กทุกคนจะช่วยกันและจะวิ่งสู้กัน เห็นไหมพี่กำลังบอกพวกเราว่าการเริ่มต้นในเลขสองมันอาจจะไม่ดี เพราะฉะนั้นในวันนี้มันเริ่มพัฒนาและเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับก็ ขอให้พวกเราได้สู้ต่อไป อย่างที่พี่บอกศรัทธามันจะเกิดเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โจมากสตาฟโค้ชทุกคนแล้วก็พวกเราทุกคนด้วยอย่างน้อยในนัดต่อไปที่เราจะเจอกับราชบุรีเนาะในบ้านเรา วันนั้นจะเป็นวันของพวกเราที่ทุกอย่างมันลงตัวแล้วแล้วเราจะเริ่มนับจากตรงนั้นแล้วเดินหน้าไป เพราะกีฬามันไม่ได้เกี่ยวว่าใครจะชนะใครจะแพ้มันอยู่ที่เกี่ยวที่ตัวเราว่า เราพร้อมที่จะชนะไหม ถ้าเราพร้อมที่จะชนะจากนี้ไปกลับไป เพราะเราเริ่มต้นด้วยกันนะครับเมื่อกี้ท่านเทวันก็โทรมาบอกผมว่าเออ ฝากชมทุกคนเล่นดีเสียใจไหมเสียดายไหมเสียดายอย่างน้อยน่าจะเก็บหนึ่งแต้มกลับไปฝากพี่น้องชาวโคราชนะครับ สู้ต่อไป เราต้องเดินหน้าต่อไปนะครับขอให้นัดหน้าเป็นวันของเราและเป็นวันของเราตลอดไป ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับพี่ไม่มีอะไรนะครับโอเค nothing to say นะครับโอเค come back to work นะครับ tomorrow we rest one day นะครับ and come back to train up on Tuesday นะครับก็พี่ไม่มีอะไรเดี๋ยวเรากลับไปทำงานต่อนะครับก็พรุ่งนี้เราหยุดวันหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาซ้อมวันอังคารเจอกันนะครับโอเคนะครับก็เจอราชบุรีนะครับก็ no choice นะครับไม่มี choice อื่นนะครับเราต้องเก็บ three points นะครับโอเค no choice again ราชบุรี to play at home only three points นะครับ only three points นะครับ have to think about this have to work hard for the next week โอเคครับไป โอเคครับ
เดี๋ยวให้นิกทำเค้กให้
โอ้นิกมานิกนิก
ครับ
มวยมวยมวยเองพรุ่งนี้ใช่ไหมมาด้วยมาด้วยมวยพรุ่งนี้นิกวันนี้
ไม่ไม่วันนี้
อ่านิกกับวันนี้แต่มวยอยู่พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ครับ พวกเรา Thank you มา
ครับ
เนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของนิกแล้วก็มุ้ยพรุ่งนี้เนาะ
ครับ
ก็ในนามครอบครัวพวกเราทุกคน
Represent as the the club.
ขอให้นิกมีสุขภาพแข็งแรง
We wish you
มีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็
uh, good family.
พาทีมสวาทแคทของเราชนะชนะชนะ
You can bring our team to get win, win and more win.
ขอบคุณที่มาช่วยให้ทีมเราทุกคน
Thank you to
ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Good luck to me.
Thank you to fulfill our family.
Happy birthday นี่เองนะ
ครับโอเคครับป่ะกลับได้
อ่ะมามามาพี่ก้าล่ะมามาพี่เมย์มา
ของแท้ของแท้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาของแท้ของแท้ของแท้แมวเก้าชีวิตกลับมาพี่ชิดและแก่เจอฉันแน่ โคราชของจริงของแท้ฉันกลับมาแล้วละของแท้ของแท้
เอ๊ะเอ๊ะมานี่นี่มานี่อยู่นี่ก่อน ไอ้ยานี่มาให้กล้องกันให้ยาแล้ว ส่งอะไรครับเนี่ย
ฮะ
ส่งอะไรเนี่ย สนามเหรอ โอ้โหสนามเหรอ
เฮ้ยทำไมมันเป็นมันเป็นภาพขาวดำวะพี่
ไม่มันนี่
คิดว่าอ๋อมันเป็นคล้ายๆแบบว่านี่เลยวะ
อันนี้คือกล้องส่องดวงจันทร์ปะ
หนักอีกแล้ว เฮ้ยแสงไฟฟ้าแรงที่ไหนไม่เล่นละ
กล้องส่องดวงจันทร์ปะ